อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง และกดจอยเลือกเลเวล หนึ่ง สอง สาม เป็นการช่วยเหลือพวกเรานะครับ สาม สอง หนึ่ง โอ้เย่ซันจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปนะครับ วันนี้เรามี mission พิเศษนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราอยู่เมืองนอกเมืองนามารอบนอกรอบนานะครับนนทบุรีนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาถ่ายรูปอย่างจริงจัง โดยที่ตั้งโจทย์ให้กับตัวเองนิดหนึ่งร้อนมากดูแดด ก็คือจะถ่ายรูปแบบป้าวิเวียน
On the screens, just like Re Fenty on my cheeks, savage on his.
ใครไม่รู้จักป้าวิเวียนก็กดดูข้างบนนี้ได้นะครับ ป้าวิเวียนเนี่ยเป็น nanny ที่เลี้ยงเด็กไปด้วย แล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยนะครับ ถ้าใครติดตามผลงานป้าวิเวียนจะเห็นว่ายุคแรกของป้าวิเวียนเนี่ยจะเป็นภาพขาวดำแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือหกคูณหกนะครับ ก็จะใช้กล้อง Rolleiflex ถ่าย ซึ่งแกจะอยู่ตรงชิคาโกนะครับ อยู่ใจกลางเมืองเลย เพราะฉะนั้นภาพที่ได้มันก็จะเป็นภาพผู้คนภาพจริงๆแล้วมันคือเดินนะ แต่สมัยเราพอมาเห็นแล้วมันกลายเป็นคลาสสิกอะแต่จริงๆคือยุคนั้นก็คือรูปเนี้ยกลางสยามนะครับ ก็คือแบบใหม่ๆหน่อย ภาพ street หลายๆภาพของป้าวิเวียนเนี่ยจ่อใกล้นะครับ เราเห็นว่าเป็นภาพ portrait คน ตอนแรกเราคิดว่า เอ้ยคงไม่ใกล้มากอะไรเงี้ย เคยลองถ่ายแล้ว ใกล้นะ ใกล้จนน่ากลัวทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองกันครับว่าจะเหมือนป้าวิเวียนไหมอ่ะสำหรับกล้องนะครับ กล้องวันนี้ที่เราใช้มันก็จะเป็นตัวนี้ Rolleicord นะครับ ซึ่งก็เป็นตระกูลเดียวกับที่ป้าวิเวียนใช้นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะใช้ฟิล์มเป็นฟิล์มหนังขาวดำของทางโลโมจะมาลองดูว่าจะได้ภาพเป็นยังไงนะครับ ปกติไม่ค่อยถ่ายขาวดำด้วย <laughs> ไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่านะเออใช่ครับ self-portrait แบบป้าวิเวียน
My legs up on the ceiling. Oh yeah, yeah, yeah. I know when he come, come.
เหมือนไหมเหมือนไหมการจะถ่าย portrait นะครับเรา street street portrait เนี่ยเราต้องเลือก subject นิดนึงไม่ใช่แบบถ่ายใครก็ได้หรืออะไรนะครับ ตอนนี้เดินหาเราก็ร้อนไปด้วย เดินหาไปด้วยก็ค่อนข้างลำบากนิดนึง
We just having, we just having fun, fun, fun. We just having, we just having fun, fun, fun.
He be tryna with a baby, no it's safe. Don't make it a stringy, he's a Wi-Fi. Hit and run like I know when he come, come, he ain't never gonna leave now. Hit it, then I run on, that's the way I wanna be. So don't think I'm the one.
ประมาณนี้ภาพวิ่งอย่าง
เดี๋ยวนี้เขายกเลิกแบบเป็นซอยๆไปแล้วมั้งพี่
ไม่ห่างไม่ห่าง ไม่ห่างใกล้ขนาดเนี้ยคิดดู
I'm so fucking cute, bitch. I'm so fucking cute. Attitude abusive, but I'm so fucking cute. Kawaii, cutie on the beat, cooking up the heat. O M G, booty like Kylie, but shouty Taiwanese.
ลงแล้วลงแล้ว
Did you see her on the magazine and Times Square on the screens?
ลงแล้วลงแล้ว
Just a read, Fenty on my cheeks, savage on his D. In the gym with the R I P, practicing Tai Chi, keep it chill, mental L I T, mental L I T, keep it ill psyche. Hotter than wasabi, ah, too spicy. Drop a P I C, now I'm trending on I G. Yeah. I'm so fucking cute, bitch. I'm so fucking cute. Attitude abusive. 자꾸 쳐다보면 뭘 말이라도 걸어봐. 속마음을 표현해. I know it's gonna be alright. 소리라도
ตึ้งเนี่ยครับฟิล์มโพสแดมไม่ใช่โพสโคนกูก็มั่วโพสแดมหนึ่งร้อยนะครับ เป็นฟิล์มหนัง ร้อยยี่สิบของทาง โลโมโลโม หมดไปม้วนแล้ว พอ ปิดชุด
Honestly,
Cause one, two, three 중요한 건 you and me. 내 곁에만 있다면 Baby, can't you see? 자꾸 쳐다보면 뭘 말이라도 걸어봐. 속마음을 표현해. You know it's gonna be alright. 손이라도 잡을까 품에 안겨볼까.
ยากมากนะครับ ยากมากจริง ร้อนมากเลย <laughs> กล้องนี้ ยากกว่าจะได้นะครับ รูปรูปหนึ่งเนี่ย แหมตรงนี้มีคนลองดู
Blood on my fingertips and words on my tongue. So many verses I wish I would have sung. But what if my secrets ruined today? I pour another glass up to keep them at bay. Think you find me? Oh yeah, then go find another, go find another. Your hands cuffing me. Oh no, I'm not like the others, not like the others. The world inside me, baby, is mine to discover, mine to discover. Can't take that from me. Give me a space to breathe. No, I'm not like the others, not like the others. The world inside me. Way. The sharp words of anger should cut me like the Me. Oh no, I'm not like the others, not like the others. The world inside me, baby, is Mine to discover, mine to discover. Can't take that from me. Give me a space to breathe.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวการถ่ายภาพการถ่ายภาพแบบป้าวิเวียนนะครับ ในยุค ห้าสิบ ซึ่งทำให้ดูไปแล้วนะว่ามันแบบไม่ง่ายเลย ป้าวิเวียนเนี่ยนอกจากเลือก subject เก่งแล้วเนี่ย ยังแบบจังหวะการถ่ายการเข้าใกล้เนี่ย approach นี่แบบว่าสุดยอดมาก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ทั้งที่ปกติเราถ่ายรูปเนี่ย เราก็ approach มาแล้วแต่แบบการ approach ด้วยกล้องอันเนี้ยมันยาก แล้วแถมเป็นขาวดำอีกนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ ใครอยากลองก็ไปลองได้เลย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
You think you found me? Oh yeah, then go find another. Go.